Nu är äpplet.
อ๋อ แอปเปิลมูสเลยละ พี่น้องจ๋า นะ ดกดกดกคักบ่ ดกคักดกแน่ แอปเปิล น่ะก็เจ้าเฮ็ดน้ำมาแอปเปิลพี่น้องค่ะข้างหลัง น่ะ ดกคักดกแน่ ดก ก็เจ้าเฮ็ดน้ำมาแอปเปิลพี่น้องค่ะข้างหลัง ก็เจ้าเฮ็ดให้ พระเจ้าทำให้นะคะใครอยากได้ โอ้ดกคักดกแน่สองต้นพี่น้องค่ะ แม่นเบิดเด่นพี่น้อง น่ะ ดกคักดกแน่ สุดยอด ก็เจ้าปั้นน้ำ น้ำแอปเปิลเห็นปะ ขันออกขันออก ซ่อนลายพี่น้องค่ะแอปเปิล เบิ่งเอา หอมน้ำแอปเปิลพี่น้องค่ะ
Vad sa du?
Luktar gott äpple. ยาสุดสวย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ มันซ่อนหมากแอปเปิลพุ่นน่ะ เบิ่งวิว วิวสวยๆงามๆพี่น้องค่ะ